าย แบบชาร์จแบตเตอรี่ ถ้ามันไม่เก็บแบตเตอรี่แล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนก็ เอาคอร์ดมาได้นะครับโดยการเปลี่ยนแบตเตอรี่ตัวเนี้ยใหม่ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ครับ
ไม่ต้องจับ
ใหม่เสร็จแล้วเสร็จปั๊บเนี่ย ก็คือซื้อแบตเตอรี่แบบชาร์จมานะครับ แบบชาร์จแบบเนี้ย ก้อนหนึ่ง 1.5 1.2 โวลต์3ก้อนมารวมกัน ต่ออนุกรมเข้าหากัน แล้วก็ใส่ขั้วบวกขั้วลบตามของเก่ามัน แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ใช้ได้อีกนานครับคุ้ม บางอย่างเราก็ซ่อมได้เองทำเองได้ครับไม่เรียกปากกีหน่อยครับ เนี่ยมันก็ใส่ได้ละ ครับผม เชื่อมสายให้เป็นอนุกรมกันครับคือ ลบเข้าบวกเข้าลบ บวกเข้าลบแล้วก็บวกเข้าลบครับแล้วก็เลือกใช้คู่อย่างเงี้ยเช่นอย่างนี้ครับ จากนั้นเราก็มาต่อสายสีเนี้ย ของไฟฉายอ่ะบวกเข้าบวกลบเข้าลบ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ง่ายๆหนุ่มน้อยทำเองได้ครับ ครับเนี่ยลบใส่ลบ บวกใส่บวกครับแล้วก็ประกอบเข้าไป ปั๊บเนี่ย ด้านข้างเนี้ย เราจะยิงกาวปืนกาวใส่ด้านข้างซ้าย ขวาเนี่ยอาจยิงกาวใส่หน่อยนะครับ ไม่ให้มันจะได้แน่นหนาขึ้นไม่ให้มันเคลื่อนไปเคลื่อนมาครับ นะครับดังนั้นก็ประกอบแล้วก็ลองเทสดูครับแล้วก็ประกอบครับประกอบมันเป็นเหมือนเดิมตัวนี้อาจจะแปลงนะครับอาจจะใช้เคเบิลรัด มันแน่นหรืออะไรก็ได้นะครับรัดแน่นปั๊บ นะครับ นี่ แจมใช้ได้เหมือนเดิม ดีกว่าไปทิ้งครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ใช้ได้ แจม หนุ่มน้อยทำเองได้ครับ